นางเอกบ้านทรายทอง กำลังจะทำสิ่งไม่คาดคิด สุดท้ายลงเอยแบบนี้ เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2540 ซึ่งปีนั้นเราต่างทราบกันดีว่า เป็นช่วงที่ประเทศไทยเราประสบกับปัญหาเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่เรียกว่า เศรษฐกิจยุคฟองสบู่แตก สถานการณ์ตอนนั้นไม่ว่าใคร ต่างประสบกับมรสุมชีวิตที่โถมถา ประเดประดังเข้ามาอย่างยากจะทันตั้งตัว ไม่เว้นแม้แต่ดาราสาวเจ้าบทบาทที่พอเอ่ยชื่อแล้ว เชื่อว่าคอหนังไทย โดยเฉพาะยุค 80 ต้องรู้จักกันดีแน่นอน เปิ้ล จารุณีสุขสวัสดิ์ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า นี่คือเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต 69 STORIES หยิบเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะพอเป็นคุณประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ต่อผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไม่มากก็น้อย ยิ่งสถานการณ์บ้านเมือง โรคภัยไข้เจ็บยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจในเช่นทุกวันนี้ เราต้องให้กำลังใจกันครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของจารุณีสุขสวัสดิ์ ในนาทีวิกฤตอยู่นั้น เธอได้พบกับอะไรที่ทำให้สติกลับคืนมา สามารถพลิกสถานการณ์ให้เธอกลายเป็นฮีโร่จากคนที่มืดแปดด้าน จนเกือบจะจบลมหายใจตัวเอง กลายเป็นฮีโร่เข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังจะจบลมหายใจตัวเองด้วยเช่นกัน อย่างทันเวลา เรามาทำความรู้จักกับดาราสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสคนนี้กันก่อนนะครับ เด็กหญิงเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เกิดและเติบโตที่จังหวัดสมุทรสงคราม ในครอบครัวที่ลำบากยากจน เปิ้ลอาศัยอยู่กับยายหาเช้ากินค่ำปากกัดตีนถีบ พอโตขึ้นมาหน่อย เธออยากแบ่งเบาภาระทางบ้าน อยากช่วยเหลือยาย จึงได้ออกหางานทำไปด้วย เรียนไปด้วย ตั้งแต่ยังเด็กตัวกระเปียก ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหนักเบาไม่เกี่ยง ขอให้เป็นงานสุจริต และได้เงินมาจุนเจือครอบครัว เด็กหญิงสู้ชีวิตที่ชื่อเปิ้ลคนนี้ สู้ขาดใจถวายชีวิต เพราะเธอรู้ดีว่า ความจนมันน่ากลัวขนาดไหน งานที่เด็กหญิงเปิ้ลทำได้ในตอนนั้นก็มี เป็นผู้จำหน่ายบัตรผ่านประตู ขายเครื่องดื่มที่สวนสนุกแฮปปี้แลนด์แถวคลองจั่นบางกะปิ ที่สวนสนุกแฮปปี้แลนด์นี้ บางวันก็ได้ทำงานพิเศษ คือนอกจากขายตั๋วผ่านประตูแล้ว ยังได้แต่งตัวเป็นสโนไวท์ในขบวนพาเหรดที่ทางสวนสนุกจัดขึ้นด้วย ซึ่งรายได้นั้นก็แทบจะไม่พอสำหรับการกินการอยู่ การศึกษาเล่าเรียนของเธอเท่าใดนัก เปิ้ลจารุณีเลยต้องทำแม้กระทั่งเป็นจับกังกรรมกรงานก่อสร้างอีกงานด้วย และรายได้อันแสนน้อยนิดที่เธอได้มา มันคือความอยู่รอดของคนทั้งครอบครัว เธอพยายามส่งให้ทางบ้านให้ได้มากที่สุด อย่างที่ไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้ตัวเองต้องเผชิญกับงานหนักอะไรบ้าง เด็กหญิงตัวเล็กๆ กลายเป็นกำลังหลักของครอบครัว จารุณีสุขสวัสดิ์ทำงานหนักสารพัด จนกระทั่งได้จับพลัดจับผลูเข้ามาเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิต เป็นหนังของค่ายศรีบุญเรือง ซึ่งเป็นหนังที่มีชื่ออีกค่ายหนึ่งของเมืองไทยในขณะนั้น ผู้ที่เป็นทั้งเจ้าของค่ายและผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ก็คือ พันคำซึ่งเป็นผู้กำกับหนังชื่อดังในยุคนั้นเช่นกัน หนังเรื่องแรกของเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ในวัย 15 ปี แสดงในปี 2520 คือเรื่องสวัสดีคุณครู ก่อนจะมาเป็นนางเอกเต็มตัวในเรื่อง รักแล้วรอหน่อย ที่มีเนื้อหาเดียวกันกับเรื่องวนาลี แสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรี พระเอกใจบุญดาราเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งของวงการ และแล้วในปี 2523 จารุณีสุขสวัสดิ์โด่งดังเป็นพลุแตก เมื่อได้รับบทพจมานสว่างวงในหนังเรื่องบ้านทรายทอง หนังฟอร์มยักษ์ของผู้กำกับการแสดงรุจรณภพพ่อของใหม่และทรายเจริญปุระนั่นเอง หนังของค่ายไฟสตาร์เรื่องนี้ทำเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์คือเกือบ 10 ล้านบาท หลังจากเรื่องบ้านทรายทองประสบความสำเร็จ ชื่อเสียงของจารุณีสุขสวัสดิ์ไม่มีอะไรฉุดอยู่แล้วตอนนี้ ใครๆต่างอยากได้เธอไปเล่นหนังด้วย ดังไม่ดังก็ลองคิดดูนะครับว่า ถึงขนาดมีคนพูดว่า ถ้าอยากให้หนังเรื่องนั้นได้ตังค์หนังต้องมีจารุณีสุขสวัสดิ์ลองเธอได้ไปแสดงเรื่องไหนแล้ว เชื่อขนมกินได้เลยว่า เรื่องนั้นมีแต่คำว่ากำไรมหาศาล จากความโด่งดังของจารุณีสุขสวัสดิ์ข้อนี้ นักข่าวบันเทิงได้ตั้งฉายาเธอว่า ดาราทอง ซึ่งหมายถึงผู้มีคิวทอง ใครๆก็อยากได้ไปร่วมงานด้วย เธอเล่นได้สมจริงทุกบทบาท สมัยนี้ต้องเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ ฉายาต่อมาก็คือ ราชินีจอเงิน และราชินีนักบู๊ จารุณีสุขสวัสดิ์ถือว่าเป็นดาราเป็นนักแสดงหญิงที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย คืออายุเพียง 17-18 ปี เธอก็โด่งดังเป็นพลุแตกแล้ว และเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน เป็นเสาหลักมาโดยตลอด อีกทั้งตอนนั้น เธอค่อนข้างจะมีปมไม่เข้าใจกับแม่ มักมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยๆ ตามวันวัยที่กำลังโต เป็นวัยรุ่นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ด้วยความยากจน แม่ฝากให้คนอื่นเลี้ยงเธอตั้งแต่เด็ก เพื่อแม่จะได้ออกไปหางานทำจนเมื่อเธอเริ่มโตเป็นสาวน้อย แม่ถึงได้กลับมาอยู่ด้วย ก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันบ้าง ตามประสาแม่ลูกที่ต้องห่างเหินกันทำมาหากิน ด้วยความทุกข์ยากนั่นนะครับ ที่ทำให้ทุกคนไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากัน เมื่อจารุณีสุขสวัสดิ์เริ่มมีชื่อเสียง ความเครียดต่างๆ จากการที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างในครอบครัว ทั้งเรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายตรงหน้า จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น จารุณีเคยให้สัมภาษณ์ทางรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งว่า ตอนนั้นอายุยังน้อย เลยคิดน้อยเท่าอายุ เลือกที่จะไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไป ด้วยยานอนหลับหนึ่งแผง แต่ปรากฏว่าทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ ได้พยายามช่วยชีวิตลูกสาว จนสามารถแย่งเธอจากมือมัจจุราชกลับคืนมาได้อย่างปลอดภัย จนทำให้เธอกับแม่รักและผูกพันกันจนไม่อาจจะกลายเป็นอย่างอื่นไปได้ นี่คือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับความผิดพลาดของคนคนหนึ่ง สามารถเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าให้กับคนอื่นได้อีกมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ จากนั้นชีวิตของจารุณีสุขสวัสดิ์โดยเฉพาะด้านการแสดงก็ถือว่ารุ่งโรจน์ถึงขีดสุด มีงานหนังงานแสดงติดต่อกันเข้ามามากมาย แต่เคราะห์กรรมยังไม่ยอมปล่อยมือจากเธอไปง่ายๆ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก หรือราหูทับลักษณ์คือเป็นศัพท์ทางโหราศาสตร์แปลว่า ยังมีเหตุการณ์ร้ายๆคอยราวีชีวิตเธออยู่ ในปี 2524 ขณะกำลังถ่ายทำหนังเรื่องลูกสาวกำนัน จารุณีสุขสวัสดิ์ประสบอุบัติเหตุเรือหางยาวที่ขับอยู่ ชนกับตอม่อสะพานเข้าอย่างแรง ผลปรากฏว่า ตัวจารุณีลอยละลิ่วปะทะกับตอม่อสุดแรงเกิด ก่อนจะพลัดตกลงไปในน้ำส่งผลให้ข้อมือขวาแตก ใบหน้าด้านขวามีรอยถลอกรุนแรง ดั้งจมูกหัก ข้อเท้าบวม บาดเจ็บสาหัส เกือบไม่มีคนที่ชื่อจารุณีสุขสวัสดิ์อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ ขณะที่จารุณีกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น ปรากฏว่าพระเอกของเรื่องคือจตุพลภูอภิรมย์ก็มาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และได้จากไปไม่มีวันกลับอย่างกระทันหันนำมาซึ่งความโศกเศร้าสะเทือนใจของทุกคนในกองถ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจารุณีที่กำลังต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยทางกาย ต้องมาพบกับเรื่องราวสุดสะเทือนใจซ้ำเข้าไปอีก หลังจากจารุณีสุขสวัสดิ์รักษาตัวหายดีแล้ว ทางทีมงานได้ทูลหิรัญทรัพย์มาแสดงแทนจตุพลภูอภิรมย์ผู้จากไป และหนังเรื่องลูกสาวกำนันได้ถ่ายทำใหม่ทั้งหมด ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับ จารุณีสุขสวัสดิ์ประสบอุบัติเหตุเรือชนตอม่อสะพาน ตอนอายุ 19 ปี ผ่านมาอีก 2 ปีคืออายุ 21 เธอก็ถูกเคราะห์กรรมซ้ำซัดอีกครั้ง คราวนี้เป็นรถคว่ำขณะถ่ายทำหนังเรื่อง บ้านสีดอกรักที่แม่ฮ่องสอน เธอบาดเจ็บสาหัส อาการรุนแรงขนาดหลังหักกะโหลกร้าวรุนแรงชนิดเลือดคั่งในสมองเป็นตายเท่ากัน แต่ที่สุดแล้ว ดาราสาวยอดกตัญญูคนนี้ก็รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ถ้าหากถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเคราะห์กรรมของเธอจะยุติลงเพียงเท่านี้ คิดผิดครับ ระดับจารุณีสุขสวัสดิ์ไม่มีอะไรที่ธรรมดาแน่นอน จากเหตุการณ์เรือชนตอม่อสะพาน จากรถคว่ำแล้วผ่านมาอีก 2 ปี เธออายุ 25 เข้าสู่เบญจเพสเต็มๆ ปรากฏว่าวันหนึ่งขณะถ่ายทำหนังเรื่อง วันนี้ยังมีรัก เธอตื่นเช้ามาพบตัวเองกลายเป็นตัวประหลาด ต่อหน้ากระจกเงาเธอแทบจะกลั้นใจให้ลาโลกไปเลย เมื่อพบว่าตัวเองมีสภาพไม่ต่างอะไรจากลูกบอลลูน ตัวบวมเป่งแทบปริแตกออกมาให้ได้ สาเหตุที่ตัวบวมครั้งนี้เกิดจากไทรอยด์เป็นพิษชนิดเฉียบพลัน เราขออนุญาตขยายโรคไทรอยด์สักนิดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพ ไทรอยด์เป็นพิษ คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนออกมามากเกินไปทำให้ระบบเผาผลาญทำงานมากขึ้น เป็นสาเหตุทำให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วแบบผิดปกติ หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกง่ายและออกเยอะ หงุดหงิด ฉุนเฉียวง่าย เป็นต้น จารุณีสุขสวัสดิ์ทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเฉพาะในช่วงอายุ 14-18 ปี ที่เริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิงเป็นนักแสดง เธอต้องดูแลตัวเองให้ดี ต้องควบคุมอาหาร เพราะด้วยความที่เป็นนางเอกคิวทองมีงานแสดงเยอะ จึงทำให้เธอพักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำจึงส่งผลให้เกิดความเครียดหนักตามไปด้วย นี่คือที่มาที่ทำให้ต่อมไทรอยด์เป็นพิษ จารุณีสุขสวัสดิ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอเป็นไทรอยด์แบบ hyper เรียกว่าไฮเปอร์ไทรอยด์ที่ส่งผลเสียต่อร่างกายของเธอในหลาย ๆ ด้าน ทั้งท้องเสีย เหงื่อออกมาก กระสับกระส่ายขาดสมาธิ หัวใจเต้นผิดปกติ แขนขาไม่มีเรี่ยวแรง และตัวบวมในที่สุด โรคไฮเปอร์ไทรอยด์สร้างความทรมานให้กับเธอเป็นอย่างมาก เธออยู่นิ่งไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แต่ขยันผิดปกติ แถมอาการของโรคอีกอย่างหนึ่งก็คือ โมโหง่าย ส่งผลให้น้ำหนักลงและผอมลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ที่สุดแล้วเธอก็ผ่านเหตุร้ายต่างๆ มาได้ เป็นราชินีหนังบู๊กระดูกเหล็กตัวจริงเสียงจริง จนกระทั่งมาถึงปี 2540 ปี 2540 เป็นปีที่เศรษฐกิจล้ม ฟองสบู่แตก ธุรกิจใหญ่น้อยพังทลายย่อยยับไม่มีชิ้นดีทั้งประเทศ ปีนั้นจารุณีสุขสวัสดิ์อายุ 35 ปีแล้ว งานแสดงลดลงตามวัย แถมยังต้องแบกภาระทั้งครอบครัวเอาไว้บนบ่า จึงทำให้เป็นหนี้เป็นสินถึง 11 ล้านบาท เธอเครียด มืดแปดด้าน จิตตก คิดว่าทุกคนในครอบครัวไม่รักไม่เข้าใจ เธอน้อยใจ เสียใจ สะเทือนใจ อย่างที่ไม่อาจจะอธิบายให้ใครเข้าใจได้ ทุกอย่างประดังประเดเข้ามาในความรู้สึก เมฆดำไหลเคลื่อนมาคลุมใจ จนไม่อาจมองเห็นเส้นทาง กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ยืนนิ่งอึ้งอยู่กับที่ เหมือนโลกนี้ไม่เหลือมีใครแล้วอีกต่อไป เมื่อทุกอย่างบีบรัดเข้า จึงทำให้เธอตัดสินใจในสิ่งที่ไม่คาดคิด วันนั้น ฟ้าครึ้มอย่างไม่มีสาเหตุ บนถนนรถราวิ่งกันขวักไขว่และดูเหมือนจะวิ่งกันเร็วกว่าปกติ เหมือนผู้ที่กำลังอยู่หลังพวงมาลัย หัวใจทำด้วยถ่านไฟลุกร้อนแรงกล้า พร้อมที่จะลามไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จารุณีสุขสวัสดิ์ประคองพวงมาลัยไปตามถนน วันนี้เธอมองแทบไม่เห็นเส้นทาง เพราะม่านน้ำตาไหลบ่าออกมาท่วมตาไปหมด ความคิดความรู้สึกร้อยแปดพันประการ โถมถาเข้ามาราวมรสุมลูกมหึมา ลูกแล้วลูกเล่า น้ำที่กลั่นจากอกตกจากตาหยดแล้วหยดเล่า จนมาถึงที่สุด หยดน้ำตานั้นก็กระซิบบอกเธอว่า โลกนี้ไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่สำหรับเธออีกต่อไป ขณะที่จารุณีขับรถไปร้องไห้ไป หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตที่ดิ่งเข็มลงทุกขณะ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เธอชะลอและหยุดรถตรงข้างทาง เช็ดน้ำตาด้วยมือที่เธอสู้มาทั้งชีวิต พยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติมากที่สุด แล้วกดรับโทรศัพท์อย่างเสียไม่ได้ ปลายสายที่โทรเข้ามาในนาทีนั้น เป็นน้องชายที่รู้จักคนหนึ่ง เขาร้องไห้ เขาสะอึกสะอื้น พูดทั้งเสียงละล่ำละลักว่า ตอนนี้ตนอยู่บนดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่ง ที่เขาโทรมานี้เพื่อต้องการโทรมาลานางเอก ผู้ที่เขานับถือเยี่ยงพี่สาวแท้ๆจารุณีสุขสวัสดิ์พยายามพูดกลับไป บอกให้น้องชายคนนั้นใจเย็นๆและตั้งสติคำว่าตั้งสติที่จารุณีพูดผ่านคลื่นไปสู่น้องชายคนนั้น เหมือนเธอกำลังบอกตัวเอง นางเอกบ้านทรายทองผู้โด่งดัง ดาราคิวทองกระดูกเหล็กได้สติกลับคืนมา จากที่กำลังจะเดินทางไปเพื่อจบลมหายใจของตัวเอง กลายเป็นว่าเธอได้ช่วยชีวิตคนที่กำลังคิดจะทำเหมือนเธอ คนที่ไม่มีคนอื่นมันแย่ แต่เธอก็สามารถเป็นคนคนนั้นให้กับคนอื่นได้ นี่คือสิ่งที่เธอได้คิดและคิดได้ เหตุการณ์หลังจากนั้น จารุณีสุขสวัสดิ์ตั้งสติได้ พอเธอขับรถกลับถึงบ้าน ก็ได้โผเข้าไปกราบแม่ทั้งน้ำตา จากวันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ได้สติ และสตินี้เองที่นำเธอเข้าไปสู่การปฏิบัติธรรม ใช้หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นหลักยึดเหนี่ยวและหลักปฏิบัติตน จนสามารถเป็นบุคคลที่เข้มแข็ง และใช้ชีวิตในทางที่ดีงาม มีสุขตามอัตภาพ และหลักคำสอนที่เธอยึดไว้ในใจตลอดเวลาก็คือ จิตที่ถูกฝึกดี เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา จารุณีสุขสวัสดิ์เกิดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2505 ที่จังหวัดสมุทรสงคราม มีแม่ชื่อระเบียบสุขสวัสดิ์ มีพ่อเป็นชาวฝรั่งเศส ชื่อแฟร์นองแดเนส จารุณีสุขสวัสดิ์คือซูเปอร์สตาร์ในยุคที่ต่อจากเพชรราชวราช เธอได้รับฉายาถึง 3 ฉายาด้วยกัน นั่นก็คือ ดาราทอง ราชินีจอเงิน และราชินีนักบู๊ ผู้งามสง่า สวย แกร่ง กระดูกเหล็ก ตลอดกาล เปิ้ล จารุณีสุขสวัสดิ์ ขอให้มีความสุขครับ